สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบิ๊กตู่เตรียมส่งจดหมายเปิดผนึกถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีรวยสุดในไทยร่วมทีมสู้โควิด บิ๊กตู่เผยสัปดาห์หน้าจะทำจดหมายเปิดผนึกถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีรวยที่สุดในไทยร่วมเป็นทีมประเทศไทยขอฟังความเห็นคำแนะนำฝ่าวิกฤตโควิดก่อนเดินสายพบสมาคมภาคธุรกิจทุกประเภทด้วยตนเองเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจหรือทรท.ว่าตนต้องการรายงานให้ทุกคนทราบถึงงานที่กำลังจะทำและบทบาทสำคัญของพวกเราคนไทยทุกคนในช่วงสัปดาห์หน้าก่อนอื่นขอถือโอกาสวันปีใหม่ไทยที่เพิ่งผ่านมากล่าวสวัสดีวันปีใหม่ไทยกับคนไทยทั้งประเทศขอให้ทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในวันสำคัญอีกวันของคนไทยนั่นคือวันครอบครัวถึงแม้ว่าปีนี้จะแตกต่างไปจากทุกปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังเป็นวันสงกรานต์และวันครอบครัวที่มีความหมายเพราะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของเราคือครอบครัวไม่ว่าเราจะต้องเจอกับปัญหาใดๆก็ตามคนที่อยู่เคียงข้างเราก็คือพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานของเราปีนี้ครอบครัวของพวกเราใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากกว่าเพียงแค่ญาติพี่น้องทางสายเลือดแต่ครอบครัวของเราคือเป็นคนไทยทั้งประเทศที่อยู่รอบข้างเรา เจ็ดสิบ ล้านคนในช่วงวิกฤตนี้มีแค่พวกเรากันเองในครอบครัวคนไทยเท่านั้นที่จะพึ่งพากันได้ที่จะช่วยกันบรรเทาความทุกข์ร้อนและความยากลำบากที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างเช่นคนแปลกหน้าที่ซื้ออาหารมาแบ่งปันให้เราได้อิ่มท้องแบ่งเบาภาระให้เราอยู่รอดต่อไปได้นี่คือความหมายของการเป็นครอบครัวเดียวกันปัจจุบันประเทศไทยของเรากำลังอยู่ในภาวะการที่ตึงเครียดที่สุดกำลังทำลายชีวิตและการดำรงชีวิตของคนไทยจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนถ้ามองไปทั่วโลกเราก็เห็นได้ว่าวิกฤตโควิดได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายโดยไม่สนใจว่าจะเป็นประเทศที่ร่ำรวยประเทศที่ยากจนหรือประเทศมหาอำนาจปัจจุบันหลายประเทศทั้งในภูมิภาคตะวันตกยุโรปและอื่นๆรวมถึงประเทศที่มีการพัฒนาสูงสุดก็มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากและมีจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นหลักหมื่นโดยผู้เชี่ยวชาญยังคาดการณ์ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะพุ่งสูงไปถึงหลักแสนต่อไปในอนาคตซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ไม่เพียงเกิดกับชีวิตของผู้คนเท่านั้นแต่ยังเสียหายไปถึงการทำงานการค้าและการทำมาหากินที่เกือบจะหยุดชะงักทั้งหมดนี่จึงเป็นภาวะวิกฤตครั้งใหญ่ที่ถูกรัฐบาลจำเป็นต้องดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ ตอนนี้งานที่ผมมุ่งเน้นเป็นสำคัญแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มงานหลักกลุ่มงานแรกคืองานที่เกี่ยวกับสุขภาพหมายถึงสิ่งที่เราต้องทำเพื่อลดการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า และเพื่อเพิ่มความสามารถในการรักษาผู้ติดเชื้อกลุ่มงานที่สองคืองานเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีเงินเพียงพอต่อการดำรงชีวิตผ่านมาตรการและความช่วยเหลือต่างๆซึ่งผมได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานหลักในการคิดและปฏิบัติมาตรการต่างๆให้มีประสิทธิภาพหน้าที่ของผมคือการบัญชาการและควบคุมการทำงานทั้งหมดของรัฐบาลแทนพี่น้องประชาชนผมต้องเป็นผู้นำให้ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานทำหน้าที่อย่างถูกต้องเหมาะสมและมีประสิทธิภาพตนทราบดีถึงความกังวลของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทและมาตรการอื่นๆของกระทรวงการคลังตนไม่ได้นิ่งนอนใจวันนี้ได้สั่งการเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้เกี่ยวข้องให้เข้ามาพบเพื่ออธิบายที่มาที่ไปและเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทราบว่าปัญหาเกิดจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไรนอกจาก ห้าพัน บาทแล้วช่วยไปติดตามงานของหลายกระทรวงมีมาตรการช่วยเหลือออกมาเกือบทุกกระทรวงทุกกระทรวงช่วยเหลือเต็มที่โดยภาครัฐจะเข้าไปดูแลกลุ่มเป้าหมายนอกเหนือจากสองงานหลักที่เพิ่งกล่าวไปแล้วขอพูดถึงอีกหนึ่งหน้าที่ซึ่งถือว่าสำคัญที่สุดและเป็นหน้าที่ที่คนไทยทุกคนต้องมีบทบาทร่วมกันกับตนหน้าที่ที่สำคัญนี้จะสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มากกว่าที่ผ่านมาหลายเท่าเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทำงานของเราถ้าเราต้องการจะเอาชนะสงครามกับโควิด สิบเก้า ให้ได้ซึ่งหน้าที่นี้ต้องเริ่มจากการยอมรับความจริงเราต้องยอมรับจุดแข็งจุดอ่อนและข้อจำกัดของตนเองเราต้องยอมรับว่าปัญหาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า จะแก้ไขได้ด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐบาลกับภาคส่วนต่างๆโดยเราต้องยอมรับว่ารัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวไม่สามารถหาคำตอบให้กับทุกปัญหาได้คนกลุ่มอื่นและภาคส่วนอื่นๆก็อาจจะมีคำตอบที่ดีและมีความคิดที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันวิกฤตโควิดครั้งนี้ใหญ่และซับซ้อนมากหน้าที่ของเราต้องต่อสู้ไปด้วยกันแบบเป็นหนึ่งเดียวทั้งประเทศเราทุกคนจะต้องเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันเราจะต้องหาความร่วมมือดึงทุกภาคส่วนของสังคมรวมถึงกลุ่มธุรกิจทุกกลุ่มทุกคนที่มีความรู้ความสามารถและพร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศเราต้องการคนเก่งที่มีอยู่มากมายในประเทศของเราให้มาร่วมมือกันนี่คือทีมประเทศไทยไม่ว่าจะมาจากภาครัฐจากมหาวิทยาลัยศูนย์วิจัยต่างๆมาจากภาคเอกชนกลุ่มมหาเศรษฐี หรือพี่น้องประชาชนที่ยอมเสียสละตัวเองเข้ามาร่วมกันต่อสู้เหมือนกับที่ทำอยู่ทุกวันนี้ร่วมกับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและอาสาสมัครมากมายได้เสียสละตัวเองอย่างกล้าหาญเผชิญความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ทุกวันเพื่อรักษาชีวิตของผู้อื่นผมทราบว่าหลายภาคส่วนในทีมประเทศไทยเริ่มลงมือทำอะไรที่สำคัญและมีประโยชน์ไปแล้วหลายอย่างแต่วันนี้ผมต้องการความร่วมมือกับท่านทั้งหลายให้มากยิ่งขึ้นโดยเริ่มที่ภาคเอกชนก่อนสิ่งที่ผมจะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าประการแรกคือจะออกจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ยี่สิบ ท่านขอเชิญให้ท่านเหล่านั้นได้บอกผมว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้อาวุโสของสังคมท่านจะร่วมมือกับเราอย่างไรและท่านจะลงมือช่วยเหลือประเทศไทยของเราให้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างมหาเศรษฐีของประเทศไทยทั้งหลายล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศและถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกผมขอให้ท่านมีบทบาทสำคัญในการร่วมมือกันช่วยเหลือประเทศและร่วมเป็นทีมประเทศไทยด้วยกันกับเราผมเข้าใจและซาบซึ้งที่ท่านทั้งหลายได้ลงมือทำไปแล้วหลายเรื่องแต่ผมต้องการให้ทุกท่านทำเพิ่มเติมมากกว่าที่ท่านได้ทำลงไปผมรู้ว่าทุกท่านต่างก็เต็มใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ประเทศต้องการความช่วยเหลืออย่างมากที่สุดเพราะผมรู้ว่าความเดือดร้อนของประชาชนก็คือความเจ็บปวดของพวกท่านด้วยตนขอให้ทุกท่านได้แบ่งปันความสามารถและความฉลาดหลักแหลมรวมทั้งมุมมองอันมีวิสัยทัศน์ของพวกท่านพร้อมกับใช้องค์กรที่มีศักยภาพสูงของท่านมาช่วยกันจัดการกับวิกฤตที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้นอกเหนือจากกลุ่มมหาเศรษฐีของประเทศไทยตนยังอยากจะรับฟังและใช้ความรู้ความสามารถของภาคเอกชนทั้งหมดอีกด้วยดังนั้นสิ่งที่จะทำในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าประการที่สองคือจะไปพบกับสมาคมภาคธุรกิจไม่ว่าจะขนาดกลางหรือขนาดเล็กเพื่อรับฟังพวกท่านด้วยตัวของผมเองโดยตรงไม่ต้องผ่านหน่วยงานใดเพื่อให้ตนได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่แท้จริงตนต้องการเข้าถึงความรู้ขีดความสามารถและความเชี่ยวชาญอันหลากหลายของภาคเอกชนนอกจากนี้ต้องการรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะความต้องการและความท้าทายที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ตนต้องการรับฟังว่าพวกท่านต้องการที่จะร่วมมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้อย่างไรรวมทั้งสิ่งที่ท่านได้ทำไปแล้วและสิ่งที่ท่านจะช่วยกันทำต่อไปที่สำคัญตนต้องการได้ยินความเห็นของพวกท่านว่ามีจุดไหนบ้างที่รัฐบาลควรจะทำงานให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมแน่นอนว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ต้องช่วยเหลือคนไทยทั้งประเทศแต่เราสามารถขยายแรงกำลังในการช่วยเหลือให้ใหญ่ขึ้นได้ด้วยการร่วมมือของภาคเอกชนที่มีทรัพยากรมากมีวิธีการทำงานและวิธีการเข้าถึงผู้ที่เดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากรัฐบาลจะเข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในสถานการณ์เช่นนี้ย่อมมีความคิดเห็นที่หลากหลายแม้กระทั่งในกลุ่มผู้รู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้วยกันเองก็ยังมีมุมมองการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันซึ่งตนเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ตนอยากจะรับฟังทุกท่านเพื่อช่วยกันหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดเชื่อว่าความคิดเห็นของท่านทั้งหลายแม้จะมีความแตกต่างกันแต่ล้วนเกิดจากความรักชาติและความปรารถนาดีต่อประเทศทั้งสิ้นและเมื่อเราเลือกที่จะปฏิบัติทางใดทางหนึ่งแล้วขอให้ทุกคนร่วมมือกันสนับสนุนเพื่อช่วยกันผลักดันให้เกิดความสำเร็จตามที่เราต้องการขอให้พวกเราทุกคนทำงานร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันขอให้พวกเราใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะช่วยกันสร้างประเทศไทยของเราให้แข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งมีความเป็นปึกแผ่นและมีความเป็นหนึ่งเดียวกันของพี่น้องคนไทยในช่วงเวลาที่ประเทศของเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขอให้พวกเราทุกคนได้ร่วมกันแสดงพลังของความเป็นไทยออกมาอีกครั้งให้โลกได้เห็นว่าพวกเราคนไทยได้ร่วมมือช่วยเหลือกันและต่อสู้ไปด้วยกันโดยไม่มีสีเสื้อและไม่มีความฝักมีฝ่ายทางการเมืองในอนาคตเมื่อย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากและความเสียหายมากมายแต่ในอีกด้านหนึ่งเราจะเห็นว่านี่คือช่วงเวลาที่เราได้อะไรที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมาด้วยนั่นก็คือเราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคนไทยอีกครั้งและเราได้ค้นพบความกลมเกลียวเป็นครอบครัวเดียวกันของพวกเราคนไทยทั้งประเทศผมมีความหวังแบบนี้แหละและผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็มีความหวังแบบนี้เช่นกันผมขอให้ทุกคนมาร่วมมือกันทำให้ความหวังของพวกเราเป็นความจริงเราต้องชนะไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวเด่นข่าวเด็ดและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ